สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีตอนปั๊มลมทำงานนะฮะ <laughs> ครับยามเย็นนะฮะอีซูดราก้อนไนน์ เครื่อง สามพัน ปั๊มไฟฟ้านะครับ แปลงเป็นปั๊มสายแล้ว แล้วก็ เด็ดอุปกรณ์ทิ้งเรียบเห็นไหม ไม่เหลืออะไรแล้วไม่เหลืออะไรอีก <laughs> อันนี้ที่เอาออกนะ ที่ผมถ่ายเนี่ยเผื่อ นี่นะครับ อันนี้นะครับเอาออกครับ ของเดิมๆเลยนะครับ สวยๆอีกแล้วครับท่าน เด็ดปีกไปแล้ว แล้วก็ อันนี้ครับ นี่ นี่นี่ครับ อยู่ครบหรือว่ามันหักไปแล้วก็ไม่รู้สองอัน เนี่ย ไฟอะไรมันจะไปเข้าเนาะ ส่วนมากหลักมันจะหักนะครับเนี่ย เนี่ยมันจะหักนะครับ ไฟมันก็เลยไม่เข้า แล้วทีนี้วัดรอบมันไม่ขึ้น มันไม่ขึ้นก็คือว่าจอไมค์ก็เสีย เอาอันใหม่มาก็ไม่ขึ้นนะฮะ ก็เลยคันเนี้ยเขาเปลี่ยนเป็นปั๊มสายแล้วใช่ไหมล่ะ เราก็ไม่ต้องไปสนใจพวกนี้แหละ เด็ดทิ้งเลยครับ เนี่ยเอาออกมาแล้วเนี่ยลิ้นลงลิ้นเร่ง แล้วทีนี้เปลี่ยนเป็นปั๊มสายแล้วไง พอเปลี่ยนเป็นปั๊มสายปุ๊บ มันก็จะมีเซ็นเซอร์วัดรอบอยู่ตัวนี้ครับ เราก็มาต่อเข้าตัวนี้ เนี่ย สีสีดำแดงนะ แล้วก็ แล้วก็สีแดงนะครับ ผมก็มาต่อนี่เลย สตาร์ทก็วัดรอบขึ้นแล้ว เซ็นเซอร์อะไรหน้าเครื่องนู่นก็ปล่อยไว้อย่างนั้นนะครับ ถ้าออกน้ำมันรั่ว ก็สตาร์ท อ่าตอนแรกมันจะ เราก็ต้องมาเช็คตรงนี้ก่อนนะ แล้วก็มาเช็คตัวนี้นะครับ สาย สาย อ่า มันก็จะเป็นเส้นนี้นะครับ เส้นไหนวะ นี่ เส้นสีดำน้ำตาลนะ เอ้ย สีดำคาดแดงนะครับนี่ วัดรอบ วัดรอบนะฮะ แล้วก็ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น เส้นนี้ก็จะเป็นไมค์นะครับ สัญญาณไมค์ขึ้นหน้าปัด นี่นะครับ ขึ้นหน้าปัด เวลา เวลาเราเทสเนาะ อ่าสมมติเราเสียบไฟแล้วเราก็ต่อหลอดเช็คไฟนะครับ ต่อหลอดเช็คไฟเนี่ยเรือนไมล์เนี่ย ตัววัดความเร็วนะครับให้เอาหลอดเช็คไฟจี้กับกาวตัวถังนะ แล้วก็ผ่านหลอดนะครับมาเขี่ยตัวนี้ เขี่ยเส้นนี้นะเขี่ยเขี่ยหัวน็อตนี้ เขี่ยปุ๊บไมล์จะกระดิกนะครับเป็นผ่านลบขึ้นมานะครับไมล์จะกระดิกขึ้น ส่วน วัดรอบเราจะต้องไปคีบฝั่งที่เป็นขั้วบวกนะครับเป็นไฟบวก แล้วก็มาเขี่ยนะครับ มาเขี่ยวัดรอบก็จะกระดิกนะฮะ พอมันกระดิกแล้วเรารู้แล้วไฟมันมาปกตินะครับก็ใช้ได้ อ่าอันนี้ก็ อ่าตัวนี้ ตัวนี้วัดรอบเสียนะครับตัวนี้ ถ้ามันไม่เสียเข็มมันก็อาจจะติดข้างในนะเพราะว่ามันมันของมันเก่าแล้ว แต่ตัวนี้ความเร็วมันยังขึ้นอยู่นะ อันนี้ผมก็เทสแล้วใช้ได้หมดแล้วนะครับอันนี้สตาร์ทนะไม่มีกล่องอะไรแล้ว นี่อะไรก็ใช้ได้ขึ้นหมด นะครับ แรงดันน้ำมันเครื่องก็ยังขึ้นปกตินะ ครับแล้วเกจน้ำมันก็ขึ้นนะครับ แบตชาร์จนะฮะวัดรอบขึ้นขึ้นปกติเลยนะครับ เปิดแอร์ก็ใช้ได้นะครับเพราะว่าแอร์ตัวนี้ก็จะไม่ผ่านกล่องแล้วนะ แอร์ตัวนี้ไม่ผ่านกล่องแล้ว เนี่ย แอร์ก็จะไม่ผ่านกล่องแล้ว ก็จะกลายเป็นรถ จะกลายเป็นรถอีซู เดิมๆนะฮะจะกลายเป็นรถอีซูเดิมๆปั๊มสายเดิมๆแล้ว สายไฟก็ยังไม่ได้เอาออกนะครับเพราะว่า เจ้าของให้ทำแค่นั้นแหละไม่ต้องออกให้ยัดยัดคาคาไว้ <laughs> นะครับ ก็ คันนี้จอดมาเป็นอาทิตย์แล้วแหละเพิ่งได้มีเวลาทำนะ เพิ่งได้มีเวลาจะทำ พอดีให้พวกเข้ามาช่วยรื้อวีโก้นะครับ ให้ช่วยรื้อวีโก้กำลังรื้ออยู่เดี๋ยว อย่างอื่นก็ใช้ได้นี่ก็คือผมถอดออกแล้วนะสำหรับรถที่แปลงเป็นปั๊มสายแล้วนะครับ แปลงเป็นปั๊มสายมาให้ใส่วัดรอบที่ข้างปั๊มด้วยนะ คันนี้เขาใส่มาแล้วนะครับ อันนี้ก็คือถอดออกครับเสร็จโจรนะเสร็จโจร อันนี้ก็คือใช้ไม่ได้แล้วแหละเพราะว่าหลักมันขาด เดี๋ยวพาไปส่องแดดกว้างๆสว่างสว่างดู ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะหลักมันขาดไปแล้วสองอัน เนี่ยครับ มันขาดไปแล้ว หรือว่ามันไม่มีผมก็ไม่แน่ใจ แต่จริงๆมันก็ต้องมีหมดนะ ใช้ไม่ใช้มันก็ต้องมีนะครับ เนี่ยอันเนี้ยมันไปหมดแล้วแหละสองอัน ไฟมันก็ไม่เข้ากล่องนะครับ ตัวนี้ต้องระวังนะฮะ เห็นไหมมันมีขี้ดินอยู่ข้างล่าง เนี่ยเป็นเขียวๆแล้วเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ย ระวังนะครับ ปลั๊กอยู่บนหลังเครื่องเนี่ย ถ้าใครไม่เคยถอดดูเนี่ยระวังนะครับ เพราะตัวนี้ถ้าเราเปลี่ยนปั๊มสายแล้วยังใช้กล่องใบนี้อยู่เนี่ย มันจะผ่านพวกระบบแอร์นะ พวกแอร์วัดรอบอะไรพวกเนี้ย นะครับ วัดรอบนี้จะออกมาจากในนี้มั้งครับ จะออกมาจากในกล่องเลย แล้วก็สัญญาณ speed ก็จะเข้าในนี้ด้วย อ่า หลายๆอย่างนะครับ เข้าในนี้ ต้องดูแลกล่องดีๆนะครับ แต่ถ้าเกิดแปลงเป็นสายไฟธรรมดาอีซูเราไม่ต้องไปสนใจกรีดสายไฟ เด็ดทิ้งครับ กล่องเกิ่งแล้วก็ตัดรอบแอร์ใหม่แค่นั้นเอง นะฮะ ก็ไม่ยากเกิน ที่เราจะทำนะครับ อ่าอันนี้เดี๋ยว จะส่งไปเอาไปปลุกใหม่ เอาไปปลุกใหม่ มันมันทำได้นะครับ หลักเนี่ยมันทำได้อยู่ ของเดิมๆนะไม่มีรอยไหม้ด้วยแค่หลักมันขาดนะครับ มันไม่ได้เสียอะไรหรอกแค่นี้มันขาด แต่รถคันนี้ก็ไม่ได้ใช้กล่องมาตั้งนานแล้วนะ วัดรอบมันก็ไม่ได้ขึ้นมาตั้งนานแล้วนะครับ พอดีเขาอยากให้มันขึ้นไง ก็เลยเอามาให้ทำ คันนี้ก็ใช้ไปตั้งนานแล้วแหละ เจ้าของก็ลองทำเองนะครับ มันก็ทำไม่ได้ก็คือต้องเอามาให้เอามาให้เราทำนะ เพราะว่า มันเสียค่าใช้จ่ายไม่เยอะหรอกครับ ก็เสร็จไปอีกหนึ่งงานนะฮะตอนนี้เจ้าของกำลังไปซื้อเฟืองไม้ข้างล่างอยู่ เฟืองไม้ข้างล่างมันเสีย แต่ไล่ระบบสายไฟเนี่ยขึ้นใช้ได้หมดแล้วนะครับ เหลือแต่อุปกรณ์ กำเนิดสัญญาณนะฮะในการ ส่งสัญญาณขึ้นให้จอไมค์มันทำงานนะครับ ก็เสร็จแล้วนะฮะ นู้นก็กำลังรื้ออยู่ เดี๋ยวเปิดฝาวาล์วดู เฮ้ยวันนี้มันว่างนักหรือไง
ว่างว่าง
ไหนบอกว่าจะมาพรุ่งนี้อ่ะ
พรุ่งนี้จะไม่ว่างไง
อ๋อ ก็เดี๋ยวทำการรื้อดูวิจัยดูนะครับ ว่ามันดังอะไรแก๊ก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 คันนี้ คันนี้น้ำแห้ง ดับคาฟุตบาท เอ้ย ดับคาฟุต ดับคาทีน <laughs> แล้วก็เปลี่ยนหม้อน้ำ อ๋อต้องเดี๋ยวต้องรีบทำให้นะครับ จะสิ้นปีแล้ว เดี๋ยวไม่มีรถกลับต่อจว
เดี๋ยวช่างไม่มีตังค์ไปเที่ยว
นะ ผมว่าผมว่าซ่อมเสร็จก็ไม่กลับหรอกครับ เพราะว่าน่าจะหมดตังค์แล้วแหละ ดูทรงนะ นะ นะเดี๋ยวเฟืองไม้มาแล้ว เดี๋ยวรอเฟืองไม้ก่อน เดี๋ยวจะดูว่ามันจะขึ้นไหม นี่ครับ มาแล้วครับ เฟืองไม้ตัวใหม่ โอ้ย เฟืองไม้สะอาดกับมืออีกเนาะ แต่อันนี้ของเทียมนะครับ ไม่ใช่ของแท้ ผมบอกเลยว่าของของเทียม ก็ อ่า ใส่ไปไม้ขึ้นก็ใช้ได้ครับ <laughs> จะเทียมหรือแท้ก็
ทำไมไม่มีแกนมาให้เราวะ
ฮะ ไม่มีหรอกมั้งถ้าซื้อของเทียมเนี่ยมีแกนให้ แกนเนี่ย เดี๋ยวลองใส่ดู